โปรโมชั่นตรุษจีนรับไปเลยส่วนลด 20,000 บาท พร้อมส่งค่างวดเพียง 5,300 บาทเท่านั้นเองค่ะ คุณผู้ชมวันนี้เราก็กลับมาพบกันนิ้งเพชรคาร์เซ็นเตอร์กันอีกแล้วนะคะ เราก็มาฉลองตรุษจีนกันรัวๆไปเลย นี่เลยค่ะนิ้งขอแนะนำคันนี้เลยนะคะ Swift 1.2 GLX ปี 2012 ตัวนี้เป็นรุ่นตัวท็อปสุดด้วย พูดเลยค่ะ ปังกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว พูดเลยนะคะว่าคันนี้ทั้งภายในทั้งภายนอกสภาพดีเหมือนใหม่เลยค่ะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ร้านเพชรคาร์เซ็นเตอร์มีของแถมอีกมากมายพร้อมส่วนลดสูงสุด 20,000 บาท พูดอย่างนี้แล้วนิ้งว่าเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ถ้าพูดถึงรถเล็กขับสนุก Suzuki Swift ได้รับความยอดนิยมมาตั้งแต่สมัยเขาป้ายแดงเลยนะคะ มียอดจองมากกว่าถึง 20,000 คัน ต้องจองรอหลายเดือนจนกว่าจะได้เจ้าคันนี้เลยค่ะ ฮอตที่สุดในช่วงหนึ่งเลยก็ว่าได้ และยังเป็นรถอีโคคาร์รถรักโลกอีกด้วย ต้องบอกก่อนเลยว่ารุ่นนี้ Suzuki ตั้งใจนำออกมาขายมาค่ะ นั่นแสดงถึงความมุ่งมั่นตั้งใจที่เขาจะใส่เทคโนโลยีต่างๆ ช่วยให้คุณขับขี่ได้ดีมากขึ้นแน่นอนแถมสำหรับเจ้าตัวนี้ที่เรานำมารีวิวนะคะ เป็นตัวท็อปออปชั่นจัดเต็มให้อีกคันนึงเลยก็ว่าได้ค่ะ และรูปทรงคันนี้นะคะ บอกก่อนเลยว่ามองแวบๆแรงบันดาลใจเขาคือมินิคูเปอร์แน่ๆเพราะเล็กพริกขี้หนูทั้งสวยทั้งซิ่งได้อีกค่ะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ 1.25 ค่ะ ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ ว่าคันนี้มีแต่งสติกเกอร์สีดำตัดสีขาวกับตัวรถด้วยนะคะ กระจังหน้าก็มีสีดำตัดกับสีขาวเช่นกันการตกแต่งคันนี้ถือว่ากินขาดสำหรับรถเล็กมากๆเลยค่ะ และคันนี้นะคะยังมีไฟตัดหมอกมาให้จากศูนย์อีกด้วยสำหรับไฟหน้ายังใสปิ๊งๆอยู่เลย มาดูต่อกันที่ยางคันนี้นะคะ เป็นยางปีใหม่ๆ และแม็กคู่ตัวมาให้จากศูนย์เลยค่ะ กุญแจเขาเป็นกุญแจ keyless แล้วนะคะ สะดวกสบายมากๆ นิ้งว่าเราไปเปิดรถดูกันเลย เปิดเข้ามานะคะ การตกแต่งเขาก็จะเป็นสีดำทั้งหมดค่ะ เป็นเบาะผ้าด้วยสำหรับตัวนิ้งเองนี่ชอบเบาะผ้ามากๆเลยทั้งนุ่มขับทางไกลนี้ชอบสุดๆ ดูแลไม่ยากอีกด้วยค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction กดปุ่มเพิ่มลดเสียงตรงนี้ได้ด้วย และคันนี้ยังเป็นปุ่ม Start แบบ Push Start อีกด้วยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 134,000 โลเท่านั้น ไมล์น้อยๆรถดีๆแบบนี้หายากนะคะ ดูจบแล้วต้องรีบ F กันเข้ามาเลย ต่อมานะคะ เครื่องเสียงสามารถเสียบ USB เปิด FM AM ฟังเพลงได้อีกด้วย แอร์คันนี้เป็นแอร์แบบดิจิตอล ด้านล่างมีที่วางแก้วน้ำ ช่องเก็บของกระจุกกระจิกต่างๆอีกด้วยค่ะ
ระบบเกียร์คันนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ พูดเลยนะคะว่าเข้าเกียร์ง่าย ใครที่เพิ่งขับรถใหม่ๆ นี้คันนี้เหมาะกับคุณมากๆ ทั้งหาที่จอดง่าย เล็กกระทัดรัด และราคายังสบายกระเป๋าอีกด้วย ต่อไปนะคะ ด้านบนมีที่บังแดดมาให้ทั้งสองฝั่งสะอาดสะอาดเลย พูดเลยนะคะว่าเจ้าของเก่าดูแลรถมาดีมากๆ ไปล้างนิดหน่อยนี้ได้เหมือนใหม่เลยค่ะ กระจกคันนี้นะคะ เป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง4ด้าน ออโต้1ด้านฝั่งคนขับ และกระจกมองข้างยังเป็นไฟฟ้าอีกด้วยนะ มาดูเบาะด้านหลังกันต่อเลยนะคะ เบาะด้านหลังคันนี้ก็จะเป็นเบาะผ้าเหมือนกันค่ะ สภาพก็เดิมๆเลย อาจจะมีรอยบ้างเล็กน้อย แต่ร้านเรามีช่างชำนาญทำความสะอาดออกมาให้กริบๆแน่นอน และคันนี้นะคะยังสามารถพับเบาะหลังลงได้อีกเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของจากด้านหลังนะคะ พื้นที่ใช้สอยนี้ถือว่าเอาอยู่สำหรับพ่อบ้านแม่บ้านคันนี้ติ๊กให้ผ่านเลยค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ สวยไม่แพ้ด้านหน้าด้านในเลยค่ะ ไฟท้ายยังสวยกิ้งอยู่เลย คันนี้ติดที่ไล่ฝ้ามาให้ด้วยนะคะแล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนคู่ตัวมาให้จากโรงงานค่ะ ไปชมด้านในกันเลย ที่เก็บของคันนี้ถือว่ากว้างมากยังมีชั้นที่เก็บของมาให้อีกด้วยนะคะ ใส่กระเป๋าเดินทางได้ถึง 2-3 ใบพูดเลยค่ะว่าจุๆเลยนะคะคันนี้ เปิดมาไม่เจอยางอะไหล่ไม่ต้องตกใจนะคะ รุ่นนี้ Swift เขามาให้ยางอะไหล่มาให้ แต่ให้ที่อุดรอยรั่วมาให้แทนค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้เองด้านหลังเดิมๆเลยนะคะ สภาพดีไม่เคยพ่นสีหรือทำมาใหม่เลยค่ะ สภาพจากโรงงานเนียบๆเลย
สำหรับคันนี้นะคะ ราคาหน้าร้านอยู่ที่ 285,000 บาท แต่โปรโมชั่นตรุษจีนรับไปเลยส่วนลดสูงสุด 20,000 บาท เหลือเพียง 265,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะ ค่างวดเพียง 5,300 บาทเท่านั้น สบายๆกระเป๋ากันไปเลยนะคะ และยังไม่พอเพียงเท่านั้นนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ไปเลย พูดเลยนะคะว่าปังอย่างนี้ต้องรีบ F กันให้เข้าไวๆแล้วนะสำหรับใครที่อยากเข้ามาชมรถตัวจริง
และนะคะ
สามารถเข้ามาชมได้ที่ร้านเพชรคาร์เซ็นเตอร์ทั้ง 3 สาขาในจังหวัดกำแพงเพชรเลยนะคะ พูดเลยค่ะว่าร้านเราของแถมให้กันจุกๆไปเลยสำหรับใครที่กำลังมองหารถสวยๆ รถดีๆสักคันพร้อมบริการทุกระดับประทับใจ อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะคะ